สวัสดีครับนะวันนี้เจอกับผมอาจารย์น้อยนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับนะห้าวันที่เงียบหายไป วันนี้มาดูงานท่อ EMT นะครับนะเป็นงานเดินท่อเหล็กสไตล์ลอฟนะครับนะก็เจ้าของบอกว่าอยากได้แบบ สวยๆเลยครับนะก็ไม่มีแบบอันนี้ก็คือคิดแล้วก็วางแบบเป็นหน้างานนะครับแล้วก็สเก็ตมือสเก็ตอัพขึ้นมาก็ ออกมาครับ ในรูปร่างแบบนี้ลูกค้าบอกอยากได้ไม่แพงนะครับแนวสวยๆครับนะเรียงเป็นท่อครับเราก็ทำการแฝงสตัดนะครับนะรางซีนะครับแล้วก็ขาตู้นะ นะครับให้เรียบร้อยท่อที่ใช้ก็เป็นท่อ EMT นะครับของ Panasonic เพราะว่าสีผิวมันจะเงาแล้วก็สวยนะครับก็จะมีทั้ง ตัวของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ครับนะบล็อก toolbox นะครับจะเป็นของตัวที่เราเห็นก็ ถ้าเราดูครับนะก็จะมีพวก แอล วี แอล อาร์ นะครับ โอ ที นะครับนะแต่เจ้าของที่มีโคมไฟมาเองนะที่เห็นก็โคมไฟผ่าตัดต่างๆพวกนี้ครับลูกค้าเตรียมไว้ให้ เราก็มาวางแนวท่อแนวไฟนะครับต่างๆให้ มันสวยงามมี hanger นะครับนะที่หิ้วนะครับตัวของ ท่อนะครับก็เอามาใช้นะครับให้มันหลากหลายอันนี้ก็เป็น hanger ที่ ที่ห้อยนะก็ดัดโค้งเก้าสิบสี่ห้างานส่วนมากจะไม่มี บล็อกพักเลยนะครับนะลำบากตอนร้อยสายนะครับไม่มีบล็อกพักเก็บเป็นท่อยาวทั้งหมดทั้งเส้นเลยครับนะแล้วก็ดัดโค้งครับจะมีบล็อกพักมันจะยากกว่าถ้าเรามีบล็อกพักเนี่ยมันจะง่ายเพื่อในการร้อยสายแต่เนี้ยเราไม่มีบล็อกพักปัญหามันคือร้อยสายยากเราต้องวางแผนดีๆแล้ววางลายท่อดีเพื่อที่จะร้อยสายผ่านไปครับนะตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงตู้ทั้งหมดไปลงที่ตู้หมดเลยถ้าเราจะมีบล็อกพักไปเยอะคือที่ตู้ นะครับนะ นี่คือความยากแล้วก็มี track light นะครับก็ใช้ของ เอส แอล นะขาก็ขึ้นงานครับเป็นงานออฟ นะอันนี้เป็น ร้านกาแฟนะครับนะตัดสี่ห้านะครับนะคอม้าออฟเซ็ตมาทุกอย่างครบครับนะที่นี่ครบ ครบมากนะทั้งท่อหนึ่งทับสองหรือว่าสามทับสี่นะครับที่ใช้นะครับ นะก็ฝากผลงานด้วยครับสนใจอยากได้อะไรที่สวยๆแบบนี้นะครับนะติดต่อครับได้เลยครับตามด้านหลังครับนะเจนเซอร์วิสนะครับนะใครชอบงานท่อ EMT นะครับสไตล์แบบนี้ นะครับฝากผลงานไว้ด้วยครับนะเจนเซอร์วิสนะครับหรือว่าอาจารย์น้อยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับนะโลโก้นี้ไม่มีเสียแน่นอนครับ